ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนสร้างซีรีส์ใหม่ให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ระดับโลกนั่นก็คือ XSR 300 หรือว่า XSR 250 จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของตระกูล XSR ที่คนไทยกำลังเฝ้ารอคอยเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ผมได้รายงานข่าววิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับ XSR 155cc ที่จะเข้ามาเติมเต็มหรือว่าเพิ่มเติมมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ในแบบ Sport Heritage ที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย เนื่องจากว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ที่ Yamaha ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากแนวคลาสสิก 100% มาเป็นแบบคลาสสิกผสมโมเดิร์นเรียกว่า Sport Heritage โดย XSR 155cc ก็ใช้พื้นฐานของ YZF R15 หรือว่า MT15 ส่วนเจ้า XSR 250 และ XSR 300 คันนี้เป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับจากจูลักเซนดี้ดีไซน์ของอินโดนีเซีย ซึ่งก็ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้พื้นฐานของเครื่องยนต์และโครงสร้างจากรุ่น YZF R25 และ YZF R3 รวมถึง MT25 และ MT03 มาเป็นต้นแบบในการดีไซน์ให้กับเจ้า XSR 300 นั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นแฟน Yamaha ตัวจริง คงต้องทราบกันดีว่าในช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีมานี้ Yamaha มีรุ่น XSR 900 และก็มีรุ่น XSR 700 โดยเจ้า XSR 900 นั้นใช้พื้นฐานของรุ่น MT09 ส่วน XSR 700 ใช้พื้นฐานของรุ่น MT07 เพราะฉะนั้นการพัฒนา XSR 155 และ XSR 300 ก็จะอิงพื้นฐานจากรถสปอร์ตที่มีอยู่แล้วนำมาใส่ไฟหน้าทรงกลมเข้าไป ใส่ถังน้ำมันรูปแบบใหม่ทำเบาะนั่งให้มีความเป็นสปอร์ตคลาสสิกผสมผสานกับความโมเดิร์นมันให้พลังเครื่องยนต์ที่ร้อนแรงกว่า ให้อัตราเร่งที่เร้าใจกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับสปอร์ตคลาสสิกทั่วๆไปแล้ว อาจจะไม่เร้าใจเท่า ไม่สะใจเท่า Yamaha เองมองชัดเจนนะครับว่ากลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์แนวคลาสสิกนั้นยังต้องการพลังของเครื่องยนต์ที่สั่งได้ เร่งได้ ดังใจ ดังนั้นนะครับแนวคิดของ Sport Heritage ไม่ใช่สปอร์ตคลาสสิกมันจึงจะให้พลังอัตราเร่งและความเร็วที่สนองความต้องการคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งสุดท้ายแล้ว Yamaha ต้องทำการตัดใจเกี่ยวกับโครงการสปอร์ตคลาสสิกที่เคยวางไว้นั่นก็คือ SR 150cc โดยต้องทิ้งไปอย่างไม่เสียดาย และมาเริ่มต้นใหม่กับเจ้า XSR 155 Sport Heritage อีกรูปแบบหนึ่งที่เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่า SR 150 นั่นเองครับ และในขณะที่หลายคนกำลังเฝ้ารอคอยการเปิดตัวของ Yamaha MT-03 โฉมใหม่ แต่วันนี้เรามาดูกันว่าอีกรูปแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งที่จะมาขายควบคู่กันในอนาคต นั่นก็คือ Sport Heritage รุ่น XSR 300 คันนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า นี่คือภาพ CG หรือว่าภาพ render จากสำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ของอินโดนีเซีย ซึ่งก็ได้นำโครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลมกับเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงของ YZF R25 และ YZF R3 มาดัดแปลงออกแบบใหม่ ใส่ไฟหน้าทรงกลม ใส่ถังน้ำมันเข้าไป เปลี่ยนทรงเบาะนั่ง เปลี่ยนบาร์ท้ายเล็กน้อย ใส่ไฟท้ายทรงใหม่ ก็กลายเป็น XSR ซีรีส์ใหม่นั่นเองครับ Yamaha จะเปิดตัว Sport Heritage รุ่นใหม่เมื่อไหร่อย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ